สวัสดีครับ ผมมารีวิวขายรถไถหนึ่งคันนะครับ รถไถก็รถไถมาถึงบ้านวันนี้แหละครับ รุ่น เจ็ดเจ็ด ที หนึ่งกองเล็กครับ ตัวรถ ฐานสามนะครับ ขายอยู่ สองแสนห้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้แสนเจ็ดนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้แสนเจ็ด เผื่อใครสนใจนะครับ ก็มาดูได้ที่บ้านผมประชาสรรค์นะครับ แต่วันนี้ผมอยู่ที่ป่ามะกรูดที่นครสวรรค์นะครับ ก็เอาอีกอาชีพหนึ่งมาฝากนะครับ มะกรูดตัดใบนะครับ มะกรูดตัดใบ ตอนนี้ก็ตัดใบขายก็อยู่ที่โลละยี่สิบห้าบาทนะครับ ต้นมะกรูดนี่ก็เป็นมะกรูดระยะชิดนะครับ ปลูกระยะชิด ก็ซื้อมาต้นกิ่งละสิบสี่บาทนะครับ ไปซื้อที่ด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เผื่อใครอยากจะเอาไปทำเป็นอาชีพนะครับ เผื่อใครอยากจะเอาไปทำเป็นอาชีพนะครับ ก็ทุกวันนี้พ่อกับแม่เขาก็ตัดนะครับ ก็ได้วันหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยประมาณนี้ครับ ก็ตัดได้ทุกวันนะครับ เรื่องการดูแลบำรุงรักษาก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ยาก็ไม่ฉีด ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ครับ ครับนี่ก็มีอยู่ประมาณ ลองถ่ายไปให้ให้ดูรอบๆนะครับ นี่ครับ ถ่ายไปโน่นก็มีอยู่ประมาณสามปลูกไว้สามพันต้นนะครับสามพันต้น ปลูกไว้สามพันกิ่งนะครับ ก็ตัดได้เรื่อยๆตัดได้ทุกวันนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพ เนื้อที่ก็ประมาณสักใช้เนื้อที่แค่ประมาณสองไร่นะครับ แล้วก็สามารถปลูกกล้วยปลูกอะไรแทรกได้นะครับ ปลูกกล้วยปลูกอะไร นี่พ่อเขาปลูกหมดแล้วครับ ผมไม่ได้ปลูกแล้วครับ ครับเผื่อใครสนใจนะครับ อยากทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ กิ่งละสิบสี่บาทนะครับ ไปซื้อที่ด่านมะขามเตี้ย กาญจนบุรี ก็ตัดได้วันหนึ่งก็ประมาณสามสี่ร้อยครับ เดือนหนึ่งก็พอพออยู่ได้นะครับ ผมว่านะครับ ถ้ากินประหยัดใช้ประหยัด ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ เจ็ดเจ็ด ที หนึ่ง กองเล็ก สองแสนห้าพัน บาทนะครับ ตัวรถ ผานหลัง จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณแสนเจ็ดมีเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท ได้รถไถฟอร์ด เจ็ดเจ็ด ทีเล็ก เออ เจ็ดเจ็ด ที หนึ่ง กองเล็ก ไปใช้งานเลยครับ พร้อมผานหลัง ฝากด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับ ถ้าสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์หกสี่ หนึ่งหนึ่งแปด เก้าศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งหนึ่งแปด เก้าศูนย์สี่ศูนย์ หรือมาดูรถได้ที่บ้านพรหมประชาสรรค์นะครับ จักรพันธุ์อินยิ้ม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ